恭喜
สวัสดีค่ะซินเจียอยู่อีซิงนิ่งหัวไทยนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว เห็นชุดก็ต้องรู้ว่าวันนี้คือวันตรุษจีนนั่นเองนะคะ ก็ที่ก็ทำ vlog อันเนี้ยขึ้นน่ะเพราะว่าก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยที่เป็นเชื้อสายจีนวันนี้เขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้ถือเป็นวันไหว้ช่วงเช้าเราไหว้บรรพบุรุษกันไปแล้ว ต่อไปเนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะซึ่งเป็นเทพเจ้าโชคลาภซึ่งบ้านกูก็จะไหว้ทุกปี โก้ก็เลยถือโอกาสตอนช่วงเวลานั้นดีกว่า ที่จะให้ซองป๊าป๊ามามาก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะให้อะไรแต่ว่าไม่อยากให้เป็นเงิน เราจะไปหาของขวัญเป็นอะไรไปดูกันค่ะ แล้ววิธีการเดินทางไปเยาวราชของเราจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากตุกตุกไทยแลนด์นะคะแบบแนทอดิพรนะคะเราก็ต้องนั่งตุกตุกไปเพราะมันสะดวกที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่เยาวราชสบายมากหกสิบบาทแต่ถ้านั่งรถเมล์ก็คือสิบบาท เราถึงเยาวราชกันแล้วนะคะ แล้วทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าโก้จะซื้ออะไรที่เยาวราช ก็คือซื้อ เงาะกระป๋องไปให้แม่จบ
ชุดกี่เผา
คือหล่อนเอาจริงๆคือตั้งใจมาซื้อทองให้แม่เว้ยเป็นสร้อย
กล้าพูดว่ามาซื้ออีดอกมาปล้น
วิหล่อนอย่าพูดเดี๋ยวเขาโดนจับ คือจริงๆอ่ะเตรียมจี้เป็นจี้เจ้าแม่กูดีมาให้มามาแล้วแต่ว่าแบบไหนๆก็ไหนๆเนาะปีหนึ่งก็เลยคิดว่าจะซื้อสร้อยให้ด้วยนะฮะ เหลือเกิน หลงทางค่ะ กลับบ้านไม่ถูก ได้มากผู้ชายในเครื่องแบบอ่ะ นี่ค่าแรงเท่าไหร่ครับพี่ พันห้า
ไม่ว่าใครไม่มีปัญหา
แล้วเราก็ได้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะให้มามาในวันตรุษจีนปีนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ซองแดงแกล้งๆแบบบางๆ ให้มามาตกใจ นี่กำลังไปคลินิกนะคะ ถึงคลินิกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็เตรียมพร้อมมากที่จะมาไหว้คุณหมอด้วยส้มค่ะผลไม้มงคลของจีน เนื่องจากว่าเทศกาลตรุษจีนเราก็จะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส้ม เป็นการเหมือนสวัสดีปีใหม่ให้เขาเฮงๆทั้งปี แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะคะ ไหนๆก็มาแล้วเราให้ส้ม พี่หมอก็ต้องให้ส้มหนูกลับด้วยโดยการ การส้ม ส้มสองมะนาวสามแบบหวานๆ พี่หมอสวัสดีค่ะ ก็วันนี้ตรุษจีนน้องเอาส้มมาให้พี่หมอ ขอให้พี่หมอรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีนี้ขอเป็นพันล้านหมื่นล้านเลยนะพี่หมอ
ขอบคุณครับโก้เฮงๆรวยๆ
เนาะซินเจียอยู่อีซิงนิ่งพอชัยค่ะ อ่ะต่อมาเราเสร็จธุระที่คลินิกแล้วหลังจากไหว้คุณหมอเสร็จนะคะ ต่อไปมันเป็นช่วงเวลาที่ตอนเด็กๆชอบมากเลยนะวันตรุษจีนเอาจริงๆเราจะแบบ love มากเพราะว่าเราจะได้ซองไงได้อั่งเปาแต่พอโตแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องมากดเงินที่แบงค์นะคะแล้วก็ใส่ซองให้ป๊าป๊ามาม่าให้อาม่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดเป็นเล่นโก้เดี๋ยวนี้ค่อยอั่งเปาเป็นที่ดินอีดอกเนี่ยไปเลย
อายเขาตายเขาให้ตึกคอนโดพ่อแม่หนูนี่ดอกอย่าพูดอย่างนี้นะให้แค่ซองอายเขาตาย
ได้ โฉนดกี่ใบซองละกี่ใบเริ่ม
ถึงแล้วนะคะ เข้าแบงค์กัน ข้างในบัญชีเหลือสองบาท ดูดูนะฮะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการที่เราจะต้องจัดเรียงเงินใส่ซองแดงนะคะก็คนจีนเขาจะถือว่าอั่งเปาเนี่ยก็คือเป็นซองสีแดงนะคะเป็นความหมายของความโชคดีนั่นเองนะคะเขาใช้ช่วงเวลาตรุษจีนนั่นเองก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะพอโตแล้ว เป็นกระเทยมันเหนื่อยแต่ก็เป็น ของมามานะคะเราก็จะเอาทอง ไว้ในส้มแล้วก็ให้มามาเป็นถุงส้มแทนคนอื่นต้องติดสกอตเทปด้วยแต่ของคนอื่นเราก็จะให้เป็นซองนั่นเองนะคะ ก็ ก่อนต้องเตรียมงานก่อนคืนนี้เท่านั้นที่คือนี่นั่นเองเป็นถุงส้มนะฮะออกมาเป็นส้มเอาคนอื่นก็จะได้เป็นซองนะคะ จะร้องไห้
ทำไมถึงต้องเอากระเป๋าตังค์มาไหว้ด้วย
ก็วันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเทพเจ้าไฉสิงเอียะเนี่ยเสด็จลงมาเทพเจ้าไฉสิงเอียะคือเป็นเทพที่ บันดาลเรื่องโชคลาภการเงินของกำหนดชีวิตของมนุษย์เรื่องโชคลาภเขาก็เลยไหว้กระเป๋าตังค์ด้วยเอากระเป๋าตังค์ไปวางเพราะว่าเราอะเก็บเงินไว้ในกระเป๋าตังค์ก็เพื่อให้เงินเข้ามาไหลมาเทมาแบบเยอะๆก็ให้ชีวิตดี แล้วเราก็เวลาเราไหว้ปุ๊บเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดนะคะเราก็ต้อง ให้เงินให้อั่งเปาเนี่ยกับป๊ากับม้าเดี๋ยวเราไปให้กัน ป๊า นี่ ซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ฮะ
อ๋อ โอเค
ก็ขอให้ป๊าสุขภาพแข็งแรง
เออ
เอออยู่กับลูกๆหลานๆไปนานๆแต่ไม่มีหลานหรอกมีแค่ลูก
โอเค
ไม่ต้องห่วงนะอวยพรลูก
ให้ลูกเฮงเฮงรวยรวยนะมีความสุขเยอะๆ
เออ
ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยแคล้วคลาดจากสิ่งชั่วร้ายพบแต่สิ่งดีๆร่ำรวยร่ำรวย
สาธุขอให้มีผู้เยอะๆด้วย ต่อไปของมาม้าถุงส้มพอเพราะว่าหมดที่ป๊าป๊าแล้ว มาม้าเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ฮะ สุขภาพสุขภาพแข็งแรงคือขออย่างเดียวขอให้มาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นโรคก็คือต้องเอาส้มไหว้เพราะเขาบอกว่าถ้าให้ส้มก็คือดีที่สุดแล้ว ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร อ่ะเปิด
วิ แม่ได้ยินแล้วกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไหนลูซี่ มีส้มด้วย
วิวิเส้นนั้นป่ะ
อุ้ยเส้นไหนเส้นไหน
วิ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  ว้าว
<laughs> เห็นไหม เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
สุดยอด
เดี๋ยวใส่ให
วิเส้นนี้ชอบชอบชอบ
้ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้นะฮะ
อืม น่ารักที่สุดลูกแม่
โอ้ อย่าลืมอวยพรลูกด้วยนะฮะ
อื มเฮง double เฮงไปเลย
นี่นะฮะ
อืม thank you
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แม่เอาไปนิดนึงใช่ไหม
สาธุค่ะ วันนี้เราก็ตื่นตั้งแต่เช้าชิลอีกวันเริ่มต้นปีใหม่ของจีนนะฮะเป็นวันเริ่มต้นสิ่งดีๆเราก็จะมาให้ซองกันวันนี้เลยนะฮะเราก็เริ่มตั้งแต่อามงอาม่าที่ยังไม่ได้ให้เมื่อคืนเนาะเพราะอาม่าหลับก่อนแล้วก็หลานสองคนนะคะไปเลย เราพบหลานของเราแล้วสองคนนะคะนี่อยากได้อะไรวันนี้
อั่งเปา
อยากได้อะไรอยากได้ตังค์เอาแต่อั่งเปาได้ไหมไม่มีตังค์ข้างใน ไม่ได้ด้วยอ่ะ
ข้างในอาจจะเป็นทองก็ได้นะเจ๊
อ่ะ อ่ะ เร็วให้คนละซอง ไหนอวยพรก่อนอวยพรก่อน
เด็กก็สุขภาพแข็งแรงแรงด้วย
อ่ะแล้วเออละหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน อาม่า ซิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ
ต่างๆ
ให้อาม่าเอ่อแข็งแรงเนาะแข็งแรงอยู่กับกู้ไปนานๆเลยอ่ะ
จ้าให้ก็ร่ำรวยปีนี้รวยเป็นพันพันล้าน
สาธุนะหอมก่อนหอมก่อนหอมก่อนอืม แล้วก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะวันนี้เราก็เริ่มต้นจากการไปไหว้เจ้ามากันครบเลยนะคะเราก็จะไปเริ่มไหว้เจ้ากันก็ ไหว้ให้เป็นสิริมงคลตั้งแต่ที่แรกก็คือไตเซียหุกโจวไปดู ได้ค่ะ และเราก็ถึงไตเซียหุกโจวแล้วนะคะเป็น ศาลเจ้าเป็นเพ่งเจียนั่นเองนะคะไหว้เพื่อขอพรเรื่องสติปัญญาความรู้สติในการดำเนินชีวิตขจัดอุปสรรคทั้งหลายแหละอยู่หลังวัดไตรมิตรเองเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปไหว้กันเลยเป็นศาลเจ้าเล็ก เราก็มาซื้อข้างๆศาลเจ้าเลยนะคะ เป็นชุดของเจ้านั่นเอง เป็นพวกเขาเรียกว่าเผานะคะเป็นชุดเผาของเจ้าแล้วก็ธูปเทียนที่เราจะไหว้แต่เช้าของเจ้ากัน เพราะที่นี่เป็นที่ที่โก้จะมาไหว้ทุกปีในวันตรุษจีน
Thai Thai the three M remix.
เคล็ดลับอะในการแบบว่าเอาเรื่องไม่ดีอะออกไปอะก็ต้องเติมน้ำมันตะเกียงหน่อย จากที่แรกแล้วจะบอกว่าร้อนมาก แต่ฉันจะไม่พูดคำหยาบวันนี้ใครจะด่าฉันหรือจะอะไรกับฉัน ฉันก็จะไม่พูดคำหยาบ แล้วก็จะไม่พูดอะไรที่ไม่ดีออกมาจะรู้สึกเย็นสบายอกสบายใจ เราไปวัดที่สองกันนะคะ เป็นมูลนิธิเทียนฟ้านั่นเองไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะคะอีกที่หนึ่ง ไป แล้วก็ไม่ถึงหรอกยังไงก็เดินไม่ถึงนู่นนู่น หล่อนดูนู่น เบื้องหลังนะคะ behind the scene แล้วเราก็ถึงเทียนฟ้ากันแล้วนะคะเจ้าแม่กวนอิมด้านในเป็นเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยปีหล่อน เราต้องเข้าไปไหว้ทุกคนที่มาเยาวราชก็แวะไหว้ได้นะคะ เขาแบลอะไรวะ มันว่าเขาแบลอะไรวะ
ฉันอยากฉีกปากให้เป็นแบบนี้ว่ะ
ฉันเปลี่ยนชุดแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันร้อน
ไปแล้ว อีแกงฟ้าลือ
ทุกคนหลับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปกินข้าวแล้วนะคะ กินข้าวกับที่บ้านครอบครัวแต่ เจ้าหลานตัวแสบของเรา นอกแล้ว ทำไงอะ เบิร์ตตื่นแล้วลูก ตื่นเร็วถึงแล้วลูก ถึงแล้ว หยุดถ่ายฉันแบบนี้ที หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ก็เลยมาที่ตลาดคลองเตย ก็จะมาหาปลาที่แบบว่าอยู่หน้าเขียงเลยแล้วเราเอาไปปล่อยกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอได้กี่โลนี่จะเหมาหมด เวลาเลือกปลาที่จะเอาไปปล่อยเนี่ยเราก็เลือกปลาที่แบบเขายังไม่ได้ไปเจาะคอมันอะเพราะถ้ามันเจาะยังไงมันก็ไม่รอด แล้วที่เนี่ยเวลามาก็มีหลายร้านมากอะไรเงี้ยก็ต้องถามเขาก่อนว่าเจาะคอหรือยังอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ก็เลยเหมาหมดเลยไหนๆก็เอาทั้งหมด เพราะว่าถ้าเราซื้อเนี่ยสมมติว่าเราซื้อสามโลใช่ไหมซื้อมาสามโลปุ๊บอีตัวที่เหลือหน้าตามันน่าสงสาร ก็เอาให้หมดไปเลยจบเนาะ นี่นะคะ ถุงละสี่โลสี่โลมาเรื่อยๆเลย เลิศมาก
ตกไกลได้ถึงเชียงใหม่เลยนะ
ค่ะ นี่เราอยู่กันที่วัดปริวาสพระรามสาม ตรงเนี้ยเขาจะเป็นเขตอภัยทานสำหรับที่แบบคนมาปล่อยปลาปล่อยกบปล่อยได้ทุกอย่างที่เป็นปล่อยสัตว์ แล้วก็เขตอภัยทานเขาจะห้ามแบบห้ามใครมาตกอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเลือกที่วัดปริวาสพระรามสามนี่เอง นี่ แบกสิก้าวแบกอย่ามัวแต่ถ่าย ขอให้รวยเป็นพันล้าน แล้ววันนี้ก็จบแล้วนะคะทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้ก็คือวันตรุษจีนของจีนนั่นเองก็คือแล้ววันนี้เป็นวันชิลอีกก็อยากทำอะไรดีๆก็ทำมาทั้งวันแล้วก็อยู่กับครอบครัวก็ happy มากๆคลิปนี้โก้ก็จบแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมกันมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้านล่างด้วยนะคะยังไงถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอีกหรืออยากให้ไปไหนก็ บอกกันเลยเม้นต์มาเจอกันคราวหน้าบ๊ายบาย